ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight นะครับผมในช่วงคลิป deck profile วันนี้ เราจะเสนอ clan ที่เป็น clan รองและไม่ได้ออกของนานมากนั่นคือ clan Granblue นั่นเองครับผมเนื่องจากมีน้องๆถามเข้ามาครับผมว่าทางเราจัดยังไง เราก็ขอเอาทำ deck profile ดูเลยแล้วกัน ต้องนะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับผมว่าการจัด deck ไม่ผิดไม่ถูกนะครับผมที่การจัดนี่คือสิ่งที่เราเล่นถนัดนะครับผมก็แล้วแต่คนเล่นครับบางคนอาจจะใส่นู่นใส่นี่เยอะกว่าอะไรก็ว่าไปครับผม ต้องบอกน้องที่ขอเข้ามาด้วยครับผมเราเปลี่ยนจากรอบแรกที่เราลง battle ไปค่อนข้างหลายใบเลย
ค่อนข้างเยอะครับผม
ใช่ครับอ่ะเริ่มตัวเริ่มกันเลยครับ ตัวเริ่มก็เป็นตัวหาเกรดสามครับผมเมื่อหาในมิสมาเป็นที่เป็นตัว break ride มาใช้นั่นเอง อ่าแล้วก็ใส่เกรดศูนย์อีกสามใบเป็นตัวแคสเปอร์ครับผมเป็นผีนี่เอง เพราะว่าเอาไว้โม่ครับเมื่อเอามันมากาดสามารถดึงการ์ดจากในกองหนึ่งใบลงสู่ drop zone ได้แล้วจะมี skill ต่อเนี่ย
เพราะเราแอดมินไม่มี skill
ไม่มี skill ในการโม่ที่ดีพอครับ
player ครับผม
ต่อมาครับผม trigger
player ที่โม่
คลิปคีครับผม แล้วก็คีครับผม แล้วก็คีก็เท่ากับว่าเราใส่คีทั้งหมดสิบใบนั่นเอง แล้วก็ stand สองใบครับผม เอาไว้ลุก เอาไว้ชุบ อะไรก็ว่าไปอีกทีนึง แล้วก็สุดท้ายก็เป็น heal สี่ครับผม ก็ trigger จะเป็นคีสิบ stand สอง heal สี่นั่นเองครับผม ต่อมาครับผม ก็เป็นเกรดหนึ่ง เกรดหนึ่งกันเลยครับผมก็แบนชีครับผม ของใหม่จาก ซี วี สิบสาม สามใบ มีความสามารถคือเมื่อเมื่อมันกลับมาจากอ่า drop zone สามารถ
หลุม
soul blast หนึ่งและจั่วได้เลยนั่นเอง ต่อมาครับผมก็เป็นซามูไรครับผมทำอ่า skill คือการชุบตัวเอง การทำลายหนึ่งตัวอะไรก็ได้หนึ่งตัวและชุบตัวเองนั่นเอง และสุดท้ายครับผมก็เป็น พี จี สี่ใบเกรดหนึ่งเราจะใส่ทั้งหมด สิบเอ็ด ใบนะครับผมเนื่องจากที่ใส่แคสเปอร์ไปหมดแล้ว
ถ้า ใช่ ถ้าอยากเปลี่ยนก็เนี่ยครับ ไปอยู่นู้นก็ได้
อ่าไม่ไหวแล้วครับ ผมว่ามันจะตายครับมันหกพัน
โอ้
อ๋องั้นอ่ะเกรดหนึ่งก็ประมาณนี้ครับผมต่อมาครับเกรดสองครับผมก็จะมีตัว Special Intercept สองตัวครับผม แล้วก็ตัวหงายแดมเชฟหมึกแดงของเราเองสามตัวรุนเชดสองใบครับผม แล้วก็ Deadly Spirit สองใบครับผมชุบตัวเองได้ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นวานิลายืนหมื่นสองใบครับผม ที่ถามว่าทำไมใส่สองถึงสามใบเท่านั้น คือ deck นี้มันชุบได้เรื่อยๆครับ ไม่จำเป็นต้องใส่อะไรเยอะแยะครับ เอามีของเล่นเยอะดีกว่า ว่าไงมันก็ชุบมาเล่นได้เรื่อยๆครับ
ใช่ ตัวที่ขี้โกงที่สุดก็คงเป็นตัวนี้แหละครับ
ใช่ครับผมนี่เป็นเป็นเป็น deck หนึ่งที่ใส่ เอส เอฟ แล้วได้เยอะที่สุด ต่อมาครับผมเป็นเกรดสามครับผม รูนเชดก็ไม่ต้องใส่เยอะครับ มันโม่แล้วบางทีโม่ไม่ค่อยโดนโดนอะ trigger ไม่รู้โม่ทำไมเหมือนกันอ่ะเป็นไนท์สโนครับที่ออกไม่ใช้ก่อนหรือล่วงหน้าเลยจาก เอฟ ซี ศูนย์สอง ใส่ไว้สามใบครับผม ต่อมาก็เป็นกับจานหนึ่งเจ็ดคาบสมุทรไนมิดหรือตัว break ride ของนั้นเอง ซึ่งมีความสามารถในการชุบสอง
อ่า ต่อไปก็เป็นพระเอก
ใช่ต่อไปเป็น
พระเอกเด็ก
อย่าเรียกเป็นพระเอกเลยไม่ได้ใช้เลย เป็นสุดท้ายก็เป็นโคคิวไทครับผมก็เกรดสามมีแปดใบครับผม
เราต้องบอกว่าโททัศน์รีเวิร์ส
ใช่เป็นโคคิวทัช reverse นั่นเอง มีความสามารถนั่นคือการอ่าโม่สามใบโม่ top deck สามใบครับผม แล้วก็ชุบหนึ่งตัวบวกสามพันนั่นเองเอ่อวิธีการเล่น deck นี้ ก็ขอย้ำก่อนหนึ่งคือ deck มันค่อนข้างรอบคอบครับ skill ของแต่ละอย่างของ deck เนี้ย ค่อนข้างต้องคิดว่า ต้องใช้ต้อง blast ใบไหนต้องต้อง blast counter blast ใบไหนต้อง soul blast ใบไหนค่อนข้างมากครับ ก็ทำให้ว่าเป็น deck หนึ่งที่ค่อนข้างคิดเยอะ ก็จะถ้าแนะนำคือ เมื่อก่อนเรา ride เป็นเกรดสามดีกว่าเนาะเดี๋ยวขอเคลียร์สนามแป๊บนึง ก่อน ride เป็นเกรดสามอ่ะต้องมีเกรด
เคลียร์พื้นที่
เกรดหนึ่งตัวเริ่มอ่ะเรา ride เป็นเกรดหนึ่งปุ๊บตัวเริ่มก็ Forerunner ลงมาตีอะไรว่าไป พอ ride เป็นเกรดสองเป็นไปได้ถ้าตัวนี้ขึ้นแนะนำให้ไปเลือกเป็นตัวเชฟหมึกแดงเนี่ยครับ counter blast หนึ่งใบ เอาตัวนี้เข้า soul หาเกรดสามอะไรก็ว่าไปครับผม และถ้าเราโชคดีเรามี แคสเปอร์อยู่บนมือ เขาตีมาเราก็อ่าเราเวลาตีไปได้หงาย dam คืนตัวนี้ ถ้าเรามีแคสเปอร์อยู่มือเราโชคดี เราสามารถเอาแคสเปอร์ไป guard guard เสร็จปุ๊บ เราก็จะสามารถโม่การ์ดได้ ถ้า stand เราขึ้นมาตอนแรกก็ดีก็ไม่ต้องโม่ stand ครับ แต่ถ้า stand ไม่ขึ้นก็โม่ stand ลงไปในหลุมหนึ่งใบครับผม หรือถ้า stand เราขึ้นมือแล้วเราใช้แล้วมันตก drop zone ไปแล้ว เราก็จะใช้เบนชี่ครับ เราก็จะโม่เบนชี่ออกมา เพื่อให้ skill เบนชี่เตรียมตัวใช้งานได้นั่นเอง ก็ คิดนิดนึงครับผมว่าจะทำอะไรก็อ่ะสมมติโม่โม่ stand ลงไปแล้วกันเนาะ และ turn ต่อมาครับผมก็ถ้าเป็นตัว break ride เนาะเป็นตัว break ride เลย เป็นตัว break ride ปุ๊บเมื่อมีเกรดสาม ride stand จะทำ skill ของ stand จะทำงานครับผมมันจะมาต่อหลัง vanguard นั่นเอง
เขาเรียกว่า
ใช่
พวกรักเจ้านายครับผม
มันจะมี
เขาเป็นข้าทาสบริวารของเรา
ใช่ แล้วก็ มันก็ตีตีไปครับ skill ตอนนี้จะไม่เกิดอะไรมากจนกว่าจะ limit break ครับผม ก็ ในหลุมสิ่งที่ควรต้องเตรียมมีหนึ่ง
แต่เกิดแล้วครับเกิดกับแอดวีแล้ว
stand ครับผมสองเบนชี่ สองเบนชี่ที่เป็น critical ครับผม เดี๋ยวเราขอเตรียมหลุมให้ดูก่อนเนาะ อ่า อย่างนี้ครับผมแล้วก็แนะนำเป็นเบนชี่เกรดหนึ่งสองทั้งสองใบ แล้วก็ เป็นเอใช่ครับเอสเซครับผม แล้วก็อ่ะแค่นี้พอละ สิ่งที่ควรเอาลงหลุมก็จะมีประมาณนี้ครับผมก็จะเป็นเอสเซเบนชี่ตัวใหม่ แล้วก็ซามูไรแล้วก็เบนชี่ตัวเก่า แล้วก็ตัว stand ครับผม อย่างที่รู้ครับ stand เอามาชุบ แล้วก็อย่างอื่นเอามามากมายอ่ะสมมุติเรา break ride ก่อนเลยแล้วกันเนาะไม่ช้าแล้ว break ride แนะนำให้เอาตัวเบรกทับเบรกไปเลย มันจะเก่ง break ride มาปุ๊บอ่ะสมมติตัวนี้หายไปแล้ว break ride มาปุ๊บด้วย skill ของ stand มันจะกลับมา เนื่องจากมีเกรดสามลง และ skill skill คือ break ride คือเมื่อมันมีตัวทับจะบวกหมื่นแล้วจะชุบสองตัวที่ตัวที่ออกมาบวกตัวละห้าพันก็เราจะเรียกอย่างนี้ออกมาสองตัวก็ได้ soul blast จั่ว หรือว่าจะเรียกเป็นถ้าเรา soul จะหมดก็จะเรียกเป็นอย่างนี้ก็ได้แล้วเอาตัวนี้เข้า soul ไปก็ได้แล้วจั่วตัวนี้ก็จะบวกห้าพันแต่พอมันจบ turn มันก็จะกลับไปครับผม
ใช่
ก็ step จะเป็นประมาณอย่างนี้ และสุดท้ายก็คือการการ ride เป็น ตัวนี้ครั้งสุดท้าย ตัวนี้จะมี skill ตัว Nightsnow มี skill บอกว่า counter blast หนึ่งใบอ่า sac หนึ่งใบก็จะสามารถชุบชุบตัวอะไรก็ได้จากในหลุมขึ้นมาใบหนึ่ง ในช็อตนี้แหละที่ตัว S Intercept เราจะได้ใช้งานก็คือเรา ช็อตมาอย่างนี้เนี่ย แล้วตัว stand ปุ๊บเราก็ counter blast หนึ่งใบ แล้วก็ทำลายตัว stand ทิ้งก็เรียกตัวนี้ออกมาหนึ่งใบมานั่นเอง และตัวนี้บอกเรียกออกมาบวกห้าพันด้วยก็เท่ากับว่าตัวเนี้ยตีหมื่นสามอันนี้เจ็ดพันเท่ากับข้างนี้ตีสองหมื่นเลยนั่นเอง และ deck เรามี critical เยอะอยู่แล้ว อัดกันเข้าไปเลย ก็เป็น deck หนึ่งครับที่ต้องคิดมากหน่อย ก็จริงๆมันมันสอนค่อนข้างยากครับ มันต้องเป็นการดูเฉพาะหน้าอย่างเดียว แต่ตัวโคคิวทัส
ใช่
reverse ถ้าจริงๆ จะไม่ค่อยแนะนำไม่ใช้ครับ เพราะมันต้องโม่ deck สามใบมันชุบได้แต่ว่าเอาไว้แบบช็อตที่เรา กองเหลือเยอะเพราะจริงๆเล่นอ่ะมันจะค่อนข้างน้อยแหละมันจะทำการจั่วค่อนข้างเยอะเหมือนกันนี่ขนาดไม่ใส่ดอนะครับผมมือยังค่อนข้างลดเลย ก็หมดแล้วครับ จริงๆ deck นี้ค่อนข้างต้องดูเองอะครับ ลองศึกษาจากในคลิป battle ที่เราลงไปก็ได้ครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามถ้าชอบกดไลค์ครับติดตามแล้วกด subscribe นะครับผมและฝากเพจเราด้วย Vanguard Fight Thailand นะครับผมจะมีคลิป deck profile ทุกวันจันทร์และวันศุกร์แล้วก็คลิป battle ทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะครับผม ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้นห้าครับผม เดี๋ยวเราไปทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างสนใจสินค้าติดต่อไปได้ครับผม ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม คลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ